สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มนสวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยสวัสดีค่ะ
วันนี้ไมโครเบส on tour นะคะ มาเยี่ยมชมฟาร์มของพี่มนแล้วก็พี่สวัสดิ์
ดูแบบ
ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็รูปแบบดีเลยบุญมาการ์เด้นดีมากเลยเติบโตขึ้นใช่ค่ะ
ดีไหม เติบโตขึ้น ค่ะเติบโตขึ้น
เติบโตขึ้นนะคะ
ด้วยความมั่นใจ
ด้วยความมั่นใจค่ะพิกัดที่ไหนนะคะพี่มนบอกนิดนึงพิกัด
ค่ะ ตอนนี้เราจะอยู่
ระยอง
มาบยางพรนะคะ
ค่ะ
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยอง
ค่ะ
มาเยี่ยมได้ไหม
มาเยี่ยมได้ยินดีเสมอค่ะ
มาเยี่ยมได้เลยนะ ยินดีต้อนรับเลยมาดูว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดตอนนี้ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่300ตัว
300ตัวค่ะ
ก็เดือนกุมภาเราจะมีอีก200
200เป็น500เลย
ค่ะ สลับกัน
สลับกัน
แต่ละเล้า
แต่ละเล้าโอเคค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่โอ้โหนี่ผักสวยเลยนะคะ เนี่ย ใช้มูลเป็ดมาใส่ด้วยไหมเนี่ย
อันนี้จะเป็นพวกน้ำหมักข้างในอ่ะ
ออร์แกนิกน้ำหมัก ค่ะได้เลยค่ะโอเคทีนี้เห็นว่าช่วงนี้ใช้น้อยเนื่องจากอะไรไหนลองอธิบายให้กับเพื่อนๆฟังนิดหนึ่งค่ะพี่มน
มันใช้น้อยพี่มนมองว่าแรกๆเราใช้บ่อย
เพราะมันยังไม่มีจุลินทรีย์ที่พื้นไง
ใช่มันยังไม่มี
ใช่ ค่ะ
จุลินทรีย์ที่พื้นไปสะสมไว้
ใช่ ใช่
ค่ะ พอมันเริ่มมีเรื่องปัญหาของ
จุลินทรีย์
กลิ่นหรือแมลงวันมันหมดไปเฉยๆ มันหมดไปบางทีเราก็พิจารณาอยู่กำลังมองอยู่ว่ามันเกิดจากตัวนี้
ค่ะ
หรือว่ามันบังเอิญแต่พี่มนมองว่ามันเป็นตัวนี้
จริงๆมันเป็นตัวนี้แหละ ใช่เพราะว่าอะไรคะตัวนี้เขาแบ่งตัวเพิ่มได้ทุก20นาทีไงดังนั้นเขาไม่ได้ไปไหนคะพี่มนต์ก็อยู่ในระบบ
อยู่ในระบบของเขา
ใช่ถ้า pH ไม่ได้แบบสูงเกินไปอ่ะ
ใช่
เขาทำงานได้
ใช่
นั่นแหละค่ะ อยู่เรื่อยๆดังนั้นการใช้ห่างออก
อยู่เรื่อยๆห่างออกจริง
ใช่ห่างออกจริงลูกค้าฟาร์มหมูก็แบบจากที่อาทิตย์ละ2ครั้งเป็นอาทิตย์ละครั้งตอนนี้เดือนหนึ่ง2ครั้งเองอ่ะ
ห่างออก ห่างออก ใช่ ตอนแรกๆปีแรกๆเรามองว่าเราเหมือนลงทุนทิ้งแต่มันไม่ใช่เลย
ค่ะ
มันเป็นการสะสมจริงๆ
ค่ะ
ก็ตอนปีนี้เราซื้อแค่มิถุนา
ยังไม่หมดเลยเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่ง
ค่ะปี68นี่มิถุนา
ค่ะ
จนถึงธันวา
ยังได้ครึ่งหนึ่งแสดงว่าขวดละ
ใช่เราผ่านฤดูฝนมาแล้ว
1 ขวด
มันก็ยังอยู่
ค่ะ ยังอยู่ ค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะงั้นพี่มอคือข้อดีของเขานอกจากมันจะลดกลิ่นแล้วลดแมลงวันแล้วมันยังเป็ดมันก็ป่วยน้อยลงไหมคือแบบบอกให้เขาแบบเหมือนแบบรู้สึกเห็นข้อดีของสิ่งดีๆในนี้หน่อย
เกษตร สิ่งดีๆของมัน
ค่ะ
ก็คือมันประหยัดจริงโดยการสะสมโดยการใช้ตัวนี้แล้วมันไปสะสมกับดิน
จ้ะ ค่ะ
กับพื้นที่ของเรา มันทำให้เราไม่มีกลิ่น มันมีจุลินทรีย์ดีที่เกิดขึ้น
ดี ใช่ใช่เป็นจุลินทรีย์ดี
ค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราใช้บ่อย
ค่ะ เป็ดไม่ตาแดงไม่ป่วย
แล้ว ไม่แล้วก็ มันดีตรงที่ กลิ่นมันหายไปจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ในส่วนของเกษตรนะคะ
หายไปจริงๆ ค่ะ
เป็นส่วนของอุตสาหกรรมอื่นก็ยังใช้ได้ในครัวเรือนใช้ได้
ใช่ เพราะใช้อยู่จริง
ใช้อยู่จริงค่ะ
กับห้อง เช่า
ของห้องเช่า
ค่ะ
อันนี้ใช้อยู่จริง
ค่ะแล้วไข่เป็ดก็สวยด้วยนะลูกใหญ่ด้วย
ไม่ได้โฆษณา ไข่เป็ดลูกใหญ่ค่ะ
ลูกใหญ่เพราะว่าเป็ดเลี้ยงแบบอารมณ์ดีระบบเขาดีด้วยค่ะการจัดการเขาดีมาก
ลูกใหญ่ ปล่อยค่ะ เราจะปล่อยแล้วเราจะเวียนเล้ากัน
ค่ะ เวียนเล้ากัน
เวียนเล้าหมายถึง ร้านนู้นหมดเราเข้าเล้านี้คือเราจะเวียนปีหนึ่ง2
ค่ะ อ๋อ
ปีจะมี3เล้า
ค่ะ น้องเป็ดก็อารมณ์ดีนะ
ค่ะ
ค่ะโอเคแล้วเป็ดรุ่นหนึ่งนี่นานไหมคะกว่าเขาจะไข่
เต็มที่อยู่ที่ อายุของเขาเป็ดจะไข่ต่อเมื่อเขาอายุครบ6
ค่ะ
เดือนเต็ม
6 เดือนเต็ม
อันนี้คือสมบูรณ์
สมบูรณ์
ช่วง5 เดือนก็ยังต่อแตะต่อแตะยังไข่น้อย
ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้300ตัว
300ตัว
ผลิตภัณฑ์ออกวันละประมาณกี่ฟองคะพี่มน
อยู่ที่200 up
อ๋อ ทุกวันเลยนะ
200 up ค่ะฟองละ
โอ้โห
6 บาท
โอ้โห
ฟองละ6 บาท
แล้วออกนานไหมอ่ะนานไหมระยะเวลากี่เดือน
ต้นทุน ระยะเวลาของเขาถ้าเขาช่วงนี้ถ้าผลัดขนไปแล้วก็จะออก 100% อยู่ที่4 เดือนเต็ม หลังจากนั้น
เดี๋ยวมีข้างๆว่างไหมหนูทำฟาร์มบ้าง
พอเหอะมันเหนื่อยมันไม่รวยมันเหนื่อย
<laughs> ไม่รวยแต่ว่ามันมีความสุข
แต่มันค่อยๆเติบโตค่ะ
ค่อยๆเติบโต
ก็ขอบคุณตัวนี้
โอเค ยินดีเลยขอบคุณพี่มนต์เหมือนกันที่ถ่ายทอดสิ่งดีๆให้ทราบนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่ได้ตัวนี้เราก็ไปต่อไม่ได้เพราะมันเป็นปัญหาจริง
คือตอนแรกก็อยู่ในชุมชนด้วยก็กลัวจริงๆตอนแรก
แต่ ใช่กลัวจริงเพราะว่ามันเป็นแหล่งห้องชุมชนใกล้เคียง
ค่ะคือไม่ใช่แค่ห้องเช่าเรามันมีบ้านคนเต็มไปหมดด้วยค่ะ
ใช่ใช่ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเริ่มใช้เพราะไม่ได้ใช้หลายวันแล้ว
โอเค แต่กลิ่นมันไม่มีนะขนาดไม่ใช้ก็ไม่มีกลิ่นนะแมงวันก็คือนับตัวได้เลย
ไม่
2-3 ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
เซลล์ยังบ่นหาแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เซลล์คนนู้นไม่ใช่หนูนะ
นอกจาก
หนูเอาของฟรีมาให้อย่างเดียว
จะปลูกโรงใหม่ <laughs> เพิ่มค่ะเพิ่มโรงใหม่
ค่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมของพี่มนต์นะว่ามีอะไรบ้างเนาะความถี่ค่ะพี่มนต์ความถี่ในการใช้ไมโครเบสเนี่ยบ่อยไหม
โอ้โห อันนี้เหรอ
อันนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะเนี่ยครึ่งขวดเลยอะ
อันนี้ พี่มนต์ซื้อมาเดือนมิถุนา
มิถุนาโอเคอันนี้ธันวาแล้ว6 เดือนแล้ว
6 เดือน
ยังไม่หมด
ใช่
ใช่
ตอนวันแรกๆก็ว่าแพงมากเรามองว่าแพงมาก
อ่า
แต่เราไม่มีช้อยเราไม่มีตัวเลือกมากมากแล้ว
ค่ะ เพราะตอนแรกใช้ EM ใช้อะไรสารพัดแล้วมันไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
สุดท้ายมาจบที่ตัวนี้
มาจบที่ตัวนี้ก็เราเลี้ยงเป็ดมาปีนี้เข้าปีที่3
ปีที่3
ก็ตอบโจทย์ค่ะ
ใช้ไมโครเบสมากี่ปีแล้วคะ
ก็
3 ปีเลย
วันแรกเลย
ตั้งแต่วันแรกเลย
แต่ถามว่ามันแพงแค่ตอนที่เราซื้อแต่มันคุ้มค่าเวลาที่เราใช้
ค่ะ ว้าวซื้อคำนี้อีกรอบหนึ่งซิมันอะไรนะ
อันนี้บอกเลย นะ
มันแพงเวลาที่เราซื้อ
มันแพงที่เวลาเราซื้อนะคะ
แต่มันคุ้มค่า
มันคุ้มค่าเวลาเราใช้
โอ้ปรบมือ กระเด็นคือไข่เค็มทอ
เห็นไหมคะมันจะแดง
ด โอ้โหกลมดีจังเลยลูกใหญ่ด้วยเอาอันนี้คือเรายังไม่ได้ต้มใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้คือไข่เค็มที่เราเป็นลักษณะไข่เค็มดาวแบบลูกค้าบางคนชอบทานแบบนี้
จ้ะ
ก็จะซื้อไข่เค็มที่ยังไม่ได้ต้มไปจากสวน
อ๋อ ไม่ได้ต้มแสดงนี่ยกกันหมดแล้วว่า
นัวไหม
นัวมาก
นัวไหม
อร่อย
ไม่ได้เน้น
มันเค็มนิดเดียวเหมือนเราใส่น้ำปลา
มันเป็นสูตรของที่บ้าน
อร่อย นี่ไม่ได้ใส่เลยนะข้าวกับ ยังไงไว้โอกาสหน้าเราจะมาเยี่ยมชมพี่มนต์ใหม่นะคะ พี่มนต์มีอะไรอยากจะฝากสำหรับทุกๆคนไหมคะ
ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เราไม่ได้โฆษณาแต่เราใช้จริง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ดีใช้ได้ตอบโจทย์แก้ไขปัญหาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วบุญมาการ์เด้นฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
นี่เลย
0811544865 อยู่แผงไหนคะ ตลาด
ตลาดอยู่ป้าสวัยค่ะ
ป้าสวัยนะคะเปิดกี่โมงคะตลาด
ตั้งแต่ตี 3
อู้ถึง
ถึง9 โมงเช้า
9 โมงเช้าแล้วตลาดนัดเจอกันได้ที่ไหนคะ
ตลาดนัด จะเป็นเทศบาลปลวกแดงค่ะ
โอเค
อยู่ข้างกับอำเภอปลวกแดง
วันไหนวันไหน
เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้น
วันอาทิตย์เท่านั้นใครอยากกินไข่สวยๆไปที่นั่น
แต่ถ้าเกิดท่านใดเพื่อนๆอยากเข้ามาในสวนก็ทักทายกันมาได้เรายินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่มนต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ยิ้มสวยๆโบกมือก่อน
บ๊ายบาย